สวัสดีครับนี่นะครับวันวันนี้วันพระนะครับ ผมดูนะครับ ผม งูหลามนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ผม ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ มานอนอยู่กับรถนะครับ รถของพลาย บุญมีนะครับ ผมดูนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้ทางหัวนะครับ ผม ใหญ่มากๆเลยนะครับ แวะมาให้โชคให้ลาภนะครับ ในวันพระนะครับ ผม คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนดูคลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภไปกันทุกทุกท่านนะครับ ผมดูนะครับ ผม วันนี้ งูหลามนะครับดูนะครับ ขึ้นมาจากบนหลังคานี้นะครับ ผมลงมานะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีขวัญของบุญมีนะครับ ผมเด็กอ้วนนะครับ ผม บอกว่าตะวันตะวันงูมานะครับ ผม ผมก็เป็นคนกลัวงูด้วยนะครับ ผมดูนะครับ ผม แวะเวียนมาให้โชคให้ลาภนะครับ ผม นี่นะครับงวดนี้นะครับ ผม คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนชอบเรื่องตัวเลขนะครับ ผม นี่นะครับ ผม น้องมานอนอยู่บนรถเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ถ่ายให้เห็น จะเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ผม ดูนะครับ เห็นแล้วก็น่ากลัวนะครับ ผมก็เป็นคนกลัวงูด้วยไงครับ ผม ดูนะครับ ยาวอยู่ประมาณสี่เมตรกว่านะครับ ผมนี่แค่นอนขดเอาหางมาทางนี้ด้วยนะครับ ผมดูนี่ครับ ไปแล้วนะครับ ผม เห็นไฟนะครับโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วนะครับ ผม ไปแล้วนะครับ ดูครับผม ลงไปแล้วนะครับไป ดูนะครับ ยาวมากเลยนะครับ อ๋อมีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับงวดนี้นะครับ ผมให้โชคให้ลาภนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ผม ดูนะครับ จะไปทางไหนนะครับ ผมลงถึงดินแล้วนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ลงจากรถแล้วนะครับ ผม จะไม่ค่อยสว่างนะครับ ผมผมไม่มีไฟนะครับไปนะครับ ผมเนี่ย ไปแล้วนะครับ ผมดูนะครับ ยาวสี่เมตรกว่าเลยนะครับ ผมยาวมากๆเลยนะครับ ทางนี้ก็สาวแพรก็จะเล่นนะครับ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ